ตายหนึ่ง ตาย ตายไปที่ไอ้ไฟเออ
เพื่อนไปจับโปเกมอนกันเถอะ
ใคร ไม่รู้อะไม่ออนนะมั้ง ผมชอบเสือก ผมชอบเสือก ผมบอกผมชอบเสือก เราต้องหมกปึ๊บ ตายไปสิ อะไรอ่ะโอ้โห นี่มันของดีนี่นะ ตายไปสิ ตายไปสิ ไม่มีอะไรไง อืม อืม ไปเล่นอย่างนั้นมันไม่ดีนะ แหลกอะแหลก
จะยิงให้ ตายตายตาย
สวยสวย
รั้วข้างหน้าเราเลย
ตรงไหน
ให้
ที่รั้วหลังมี
โอ้ไม่ตาย
แบบว่าจริงจังนะคือแบบว่า จัดอย่างนี้มันจัดได้เลยตายอย่างเงี้ยมันตาย เฮ้ยมันเข้ารู้มันหน่อยแต่
โหมืดว่ะ จ่อทาง ยื้อไว้ยื้อไว้
ตาย
ตรงรั้วตายไหม
ตะรั้วตรงผมมาตายแต่ตรงนั้นไม่รู้อะ
ตรงนั้นนะสองตัวนะ
ตรงผมเนี่ยนะ
ตรงพี่อ่ะ
อ๋อโอเคครับ
ขอ
รอแป๊บ
ตายหนึ่ง ตัว
อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ไม่ตาย
ตายตายตายหนึ่ง
ตรงรถยังไม่ตายนะ
โอเคโอเค
ตัวเดียว
โอเคครับ วิ่งแล้ว ตาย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 
ไป
เฮ้ยมันปีนกำแพง สวย
ตาย ตัวอีกตัว
ตายตายเอ้ย ตายตาย หมดหมดหมด หมดแล้วหมดแล้ว
อายา
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
เยอะ ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตาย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 พิงตาย ตายตายตายหมดตายหมด
ไป
สวย
ตรงหน้าพี่ ตรงรั้ว
โอเคโอเค ระวังหลังมา
ไม่ให้กูอยู่กับใครวะ
ตาย อัดดิ ตายตาย
สวยสวย
มีไอพีผม
อย่าให้มันเห็นนะอย่าให้มันเห็นปืนโผล่
ไม่ต้องไม่คุยก็ได้ครับ
ตายตายตาย
ตายตาย
ไอ้เดี๋ยวระวังระวังระวัง ตาย
ตายตาย
หลบ20ไปจัด เกือบตายอ่ะมืดอ่ะ
ผมต้องตาย
บ้านสามเข้าระวัง รอบ้านสามก่อนเปล่า
ไอ้ฟิวมันอยู่นี่จัดเอ้ยมึงดูนี่
บ้า
ฮะ บ้านสามบ้านสามมา โอ้ตามมันเกินไม่ติด